จะเห็นได้ว่าอาณาเขตของเราที่เป็นชายทะเลนั้นมีประมาณทั้งสิ้นยาวไม่น้อยกว่าพันห้าร้อยไมล์
ในช่วงสายของวันที่แปดธันวา
มีชนตามชายฝั่งเป็นจำนวนมาก
ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
นี่เป็นเหตุประการที่หนึ่ง
ซึ่งทางการของไทย ได้ประกาศเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น เพื่ออนุญาตเข้ามาในประเทศ และทำการรบในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งการประกาศของจอมพลป.ก็เพื่อให้ประเทศได้ปลอดภัย จากการลุกรานของญี่ปุ่น ที่มีกำลังที่แข็งแกร่ง และอาวุธที่ทันสมัยอย่างมาก ซึ่งการเข้ามาของทหารญี่ปุ่น ก็มีบางส่วนที่ทำตัวเกเร ด้วยความมองว่าชาวไทย นั้นเกรงกลัวกลุ่มประเทศของตน จึงต้องจำยอมให้เข้าพื้นที่ได้ แต่การต่อต้านของชาวบ้าน ก็มีบางส่วนที่ไม่ยินยอม และถูกทำร้ายจากทหารญี่ปุ่น โดยทางการไม่กล้าเข้ามายุ่ง ด้วยภาวะสงครามตอนนั้น ทำให้ญี่ปุ่นนั้นมีอิทธิพล โดยในช่วงนั้น ก็ทำให้กลุ่มของนายฮ้อยคำ ได้เข้ามาเพื่อช่วยเหลือ ที่ทหารญี่ปุ่นได้รังแกชาวไทย โดยไม่มีใครกล้าเข้าช่วย นายฮ้อยจะสู้กับมันจริงๆเหรอ ได้ข่าวพวกเสือดำรง พวกมันเอาน้ำมันกรอกปากเผาเลยนะ เราไม่มีทางเลือก ไม่งั้นมันก็ทำกับคนไทยทุกคน ซึ่งนายฮ้อยต่างรู้ดี ว่าการต่อต้านทหารญี่ปุ่น ก็จะถูกทรมานด้วยวิธีที่น่ากลัว จนเป็นที่ล่ำลือของกลุ่มคนไทย ซึ่งการเกิดสงครามโลก ญี่ปุ่นก็ได้เกณฑ์เชลยศึก เพื่อมาสร้างรางรถไฟ ที่อยู่ในเขตกาญจนบุรี เพื่อเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธ พวกเฉลยศึก มันเกณฑ์ไปทำรางรถไฟ พวกนี้น่าสงสารมาก ทำงานมันกลับไม่ใช่คน แล้วเราจะช่วยยังไงดีนายฮ้อย ตัดกำลังแบบนี้ไปเรื่อยๆ พวกญี่ปุ่นจะได้อ่อนกำลัง และแพ้สงครามในที่สุด ในค่ำคืนของวันนั้น ทางนายฮ้อยก็เตรียมลงมือ โดยการปีนรถไฟสินค้า เพื่อดักปล้นอาวุธต่างๆ ที่ทางญี่ปุ่นได้ลำเลียงมา ซึ่งการเข้าปล้นครั้งนั้น ก็ทำให้กลุ่มของนายฮ้อยคำ ได้นำอาวุธไปซ่อนในป่า เพื่อหลบหลีกการตามล่าจนเจอ และรู้ว่าเป็นฝีมือใคร โดยจุดกบดานของกลุ่มนายฮ้อย ก็จะเลือกป่าลึกในภูเขา เพื่อให้การออกตามล่าตัว จะพบได้ยากและไม่อันตราย ซึ่งภูเขาแถบนั้น ก็จะเป็นเส้นทางของรางรถไฟ ที่ทางญี่ปุ่นกำลังก่อสร้าง โดยเฉลยศึกกันแทบทั้งวัน เพื่อให้แล้วเสร็จให้ทันเวลา ในการลำเลียงสิ่งของต่างๆ ไอ้ตัน ทำไมลุงสิงห์ไม่มาสักที เดี๋ยวแกก็มามั้ง สงสัยเมาอยู่แถวๆนี้แหละ นายฮ้อย นายฮ้อยคำ ลุงสิงห์ถูกทหารญี่ปุ่น จับตัวขึ้นรถไฟไปแล้ว ซึ่งการวางกำลังของนายฮ้อยคำ ที่มีลุงสิงห์คอยดูต้นทาง ก็ได้ถูกทางทหารญี่ปุ่น พบตัวลุงสิงห์อยู่ในป่า จึงได้จับตัวไปทำการสอบสวน บุกเลยไหมนายฮ้อย เราต้องไปแฝงตัว มันจะไปที่ฐานมันแน่ เดินทางเข้ามาลึกพอสมควร นายฮ้อยก็เจอกับถ้ำแห่งหนึ่ง ที่ดูจากสิ่งแวดล้อม ก็เหมาะแก่การเก็บอาวุธอย่างดี และหลบซ่อนตัวที่นี่ได้สบาย พักกันที่นี่ละ คงจะปลอดภัยดี ได้นายฮ้อย เมื่อเตรียมที่พักกันแล้วเสร็จ นายฮ้อยก็ได้ทำการวางแผน เพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือลุงสิงห์ ที่ถูกทหารญี่ปุ่นจับตัวไป ช่วงบ่ายของวันต่อมา กลุ่มนายฮ้อยก็มาแฝงตัว ในช่วงที่ชาวบ้านชุกชุม ที่มีตลาดเปิดขายกันทุกเย็น เพื่อไม่ให้เกิดความสงสัย ซึ่งการเข้ามาแฝงตัว ก็เพราะนายฮ้อยได้ทราบข่าว ว่าฐานที่ตั้งของทหารญี่ปุ่น จะเป็นบ้านพักบริเวณนี้ ที่มักจะนำนักโทษเข้ามา เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน ที่นายฮ้อยได้สร้างสถานการณ์ ให้พื้นที่เกิดความวุ่นวาย เพื่อให้ทหารที่เฝ้าด้านหน้า ไม่สนใจในการเข้าไปในตัวบ้าน ลุงสิงห์ เมื่อได้พบตัวลุงสิงห์ กลุ่มนายฮ้อยก็ได้พาหนีออกมา และปะทะกับทหารญี่ปุ่น ที่ได้พบเจอทั้งสามพอดี และตามล่ากลุ่มนายฮ้อยไม่ห่าง การตามล่าในครั้งนั้น กลุ่มนายฮ้อยก็ได้หนีเข้าป่า และปะทะกันไปตลอดทาง ที่ญี่ปุ่นคงไม่ยินยอม ที่จะปล่อยทั้งสามไปแบบง่ายๆ เวลาผ่านไปในช่วงค่ำ ที่นายฮ้อยได้หนีจนสุดทาง และมุ่งหน้าไปที่ในถ้ำ ที่เป็นสถานที่กำบังสุดท้าย ซึ่งการตามมาของทหารญี่ปุ่น ก็ทำให้รู้สถานที่ซ่อนตัว ที่กลุ่มนายฮ้อยได้ใช้พักพิง และคงมีอาวุธที่ได้ปล้นมา ซึ่งการโจมตีของทหารญี่ปุ่น ก็จะใช้ อาร์ พี จี ยิงระดมเข้าไป ด้วยความสะใจและความเครียดแค้น จนทำให้กลุ่มนายฮ้อยได้รับบาดเจ็บ ด้วยแรงระเบิดที่สั่นสะเทือน จึงทำให้บางสิ่งบางอย่าง ที่หลบอยู่ในซอกหินของถ้ำ ได้ปรากฏตัวขึ้นมาด้านบน และสิ่งที่ทหารญี่ปุ่นได้เจอ คือร่างของงูยักษ์ตัวหนึ่ง ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน ด้วยความไม่เคยเห็นสิ่งตรงหน้า จึงทำให้ทหารเกิดความหวาดกลัว และยิงเข้าใส่ด้วยอาการตกใจ บางก็วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด อย่าไอ้ตัน ด้วยวิชาที่ร่ำเรียนมา ถึงคาถากำบังตา จึงทำให้กลุ่มของนายฮ้อยคำได้รอดพ้นจากอสรพิษยักษ์ คล้ายกับมองไม่เห็นพวกตน เตรียมเก็บของเดินทางต่อ พวกญี่ปุ่นมันกลับมาอีกแน่ ซึ่งทางนายฮ้อยคำ ก็ได้เตรียมเก็บของเพื่อเดินทางต่อ เพื่อออกไปจากถ้ำงูแห่งนี้ และทางญี่ปุ่นคงจะย้อนกลับมา ซึ่งการพบเจองูใหญ่ ที่ได้ออกมากัดกินทหารญี่ปุ่น จึงทำให้กลุ่มของทหาร ได้ย้อนกลับมาติดตั้งระเบิด และถล่มภายในที่ถ้ำแห่งนี้ จนทำให้งูยักษ์ด้านใน ได้จบชีวิตลงในเวลาต่อมา และปิดตำนานงูยักษ์เมืองกาญ การช่วยเหลือเชลยศึก ที่ทางทหารของญี่ปุ่น ได้ทำการจับตัวมาทรมาน และรับการช่วยเหลือจากนายฮ้อยคำ แต่การกระทำเช่นนี้ ก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ทุกราย ด้วยกำลังที่มีไม่มาก และเชลยศึกก็มีเป็นหมื่นๆราย จึงทำการช่วยเหลือได้บางส่วน ซึ่งการเดินทางช่วงนั้น ก็จะมีกลุ่มของทหารญี่ปุ่น ที่คอยสอดส่องดูพวกชาวบ้าน ที่มันจะหากลุ่มคนต่อต้าน ที่ช่วยตัวเชลยศึกที่ได้หายไป จากการตรวจค้นทุกอย่างที่เจอ แต่โชคดีของกลุ่มนายฮ้อย ที่ทหารญี่ปุ่นจำหน้าไม่ได้ที่มีการปะทะกันเมื่อครั้งก่อน และกลุ่มนายฮ้อยก็หนีออกมาได้ พวกเชลยศึกเป็นไงบ้าง บอกเส้นทางมันหนีแล้วนายฮ้อย เออนายฮ้อย แล้วเราจะเอายังไงต่อดี พวกญี่ปุ่นมันเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ เราจะไปที่การ ที่มันกำลังทำรางรถไฟ การวางแผนของนายฮ้อยคำ ก็จะเดินทางไปสำรวจรางรถไฟ ที่ทางการของทหารญี่ปุ่น ได้ระดมเชลยเพื่อมาก่อสร้าง เพื่อตัดผ่านป่าเขาบริเวณนั้น โดยในช่วงนั้น บริเวณริมเขาแม่น้ำแคว ก็มีเสียงก่อสร้างดังไปทั่ว ที่กลุ่มเชลยศึกได้ทำงาน และสับเปลี่ยนกันทำตลอดทั้งวัน โดยการแฝงตัวเข้ามา นายฮ้อยก็ได้พบเจอเชลยศึก ที่ถูกกักขังเพื่อทำโทษ และทำงานกันอย่างหนักหน่วง ที่เชลยแทบจะทุกราย ล้วนไม่มีแรงแม้แต่จะเดิน ซึ่งการพบเจอต่อมา ก็จะเป็นส่วนของห้องพยาบาล ที่มีผู้คนแออัดด้านใน และล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ไปในห้อย เดี๋ยวพวกมันสงสัย นายฮ้อยได้เดินทางกลับ และพูดคุยถึงสิ่งที่เจอ ว่าการกระทำของทหารญี่ปุ่น นั้นได้ทำคล้ายกับไม่ใช่มนุษย์ และมีความโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก แต่นายฮ้อยคำหารู้ไม่ ว่าได้มีทหารญี่ปุ่นติดตามมา และแอบซุ่มมองอยู่ที่ในป่า และรอจังหวะโจมตีพวกตน ไอ้ตัน รีบกลับไปหมู่บ้านเร็ว เมื่อนายฮ้อยคำกลับมาหมู่บ้าน ก็พบว่าทางทหารญี่ปุ่น ได้จับตัวชาวบ้านไปทั้งหมด เพื่อนำตัวไปเป็นตัวประกัน ซึ่งการทำเช่นนี้ ก็พอสืบได้ว่านายฮ้อยคำ ได้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ที่รวมกลุ่มต่อต้านทหารญี่ปุ่น และปล่อยตัวเชลยศึกเป็นจำนวนมาก และการจับตัวชาวบ้านไป ก็เพราะต้องการให้กลุ่มนายฮ้อย ได้ไปมอบตัวกับทางญี่ปุ่น เพื่อแลกกับความปลอดภัยของชาวบ้าน ในช่วงค่ำของวันนั้น ที่บรรยากาศการทำรางรถไฟ ก็ยังทำงานกันอย่างหนักหน่วง โดยไม่มีเวลาได้พักงาน ซึ่งในเวลานั้น นายฮ้อยคำก็ไม่รีรอ ที่จะเข้ามามอบตัวกับญี่ปุ่น เพื่อให้ชาวบ้านได้รับความปลอดภัย ตามข้อตกลงที่ญี่ปุ่นต้องการ การเข้ามาของนายฮ้อย ก็ถูกทหารญี่ปุ่นกระหน่ำยิง และเป็นตัวอย่างการกระทำเช่นนี้ ซึ่งทางญี่ปุ่นจะตัดหัวเสียบประจาน เพื่อข่มขวัญชาวบ้านที่คิดลองดี แต่การเข้ามาของนายฮ้อย ก็เป็นแผนการเพื่อเข้าโจมตี ที่นายฮ้อยคำต่างไม่มีทางเลือก เพื่อช่วยทุกคนให้รอดปลอดภัย การต่อสู้ได้เริ่มขึ้น ที่กลุ่มนายฮ้อยได้เข้าโจมตี เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ได้ให้ลุงสิงห์เข้าช่วยตัวประกัน เพื่อหนีออกไปยังที่แห่งนี้ การต่อสู้ครั้งนั้น ก็ทำให้กลุ่มของนายฮ้อยคำ ได้วิ่งหนีมาสุดที่ทางรถไฟ ที่ไม่มีเส้นทางหลบหนีได้ต่อ สถานการณ์ในตอนนั้น ก็ไม่สู้ดีของนายฮ้อยคำ ที่เข้ามาในวงล้อมของทหารญี่ปุ่น และมีการบีบเข้ามาเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้ต้องแปลกใจ ที่กลุ่มของทหารญี่ปุ่น ได้ยิงต่อสู้กับอะไรบางอย่าง และสิ่งที่เจอด้านหน้า คือร่างของพวกเชลยศึก ได้ไต่ขึ้นมาจากใต้สะพาน ด้วยสภาพคล้ายกับฝูงซอมบี้ นายฮ้อยคำกัปตันนี้ออกมาได้ โดยเหตุการณ์ที่ชุลมุน ที่มีผีเฉลยศึกปรากฏตัว โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ ก็คงเป็นความเครียดแค้นของเฉลย ที่ได้ล้มตายกันเป็นจำนวนมาก โดยการทรมานอย่างน่าโหดเหี้ยม ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ทางฝ่ายญี่ปุ่นก็ได้แพ้สงคราม จากการโจมตีของอังกฤษ ที่รบชนะในครั้งนี้ ซึ่งหลังรถไฟสายนี้ ก็เป็นสิ่งจารึกถึงสงคราม ที่ว่ากันว่าจำนวนหนึ่งไม้หมอน ก็หมายถึงหนึ่งชีวิตของเฉลยศึก ที่ได้ล้มตายในการสร้างรางรถไฟ และเป็นสิ่งเตือนใจถึงสงคราม ที่มีความโหดเหี้ยมในครั้งนี้